เรียนท่านประธานในพิธี ท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงณภัทราสุนันตา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนเทศบาล 6 นครเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ คุณธรรมนำใจ เชียงรายเป็นสุข เชียงราย ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นอารยธรรมล้านนา ธรรมชาติงดงามตระการตา งามล้ำค่าเป็นเสน่ห์ของเมืองเหนือ แน่นอนว่าเมื่อกล่าวถึงจังหวัดเชียงรายแล้ว เราก็จะนึกถึงภาพเหล่านี้ ดินแดนที่เหมือนดั่งต้องมนต์ แหล่งวัฒนธรรมที่นักท่องเที่ยวต่างใฝ่ฝันถึง แต่สภาพภูมิประเทศที่สวยงามเหล่านี้คงไม่อาจสร้างความตราตรึงใจได้นาน หากผู้คนที่อาศัยอยู่ขาดสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือคุณธรรม คุณธรรมตามความหมายในพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2554 หมายถึงสภาพคุณงามความดี นั่นก็คือความถูกต้องในการแสดงออก ทั้งกาย วาจา และใจของแต่ละบุคคล ซึ่งยึดมั่นไว้เป็นหลักในการประพฤติ ปฏิบัติ จนเกิดเป็นนิสัย คุณธรรมเป็นนามธรรมที่แฝงเร้นอยู่ในจิตใจของมนุษย์ แต่สามารถประจักษ์สู่สายตาผ่านการกระทำ เราสามารถแสดงออกถึงคุณธรรมได้หลากหลายรูปแบบ และนำไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้มากมาย เช่น ความซื่อสัตย์ ความอดทนอดกลั้น ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตา กรุณา เป็นต้น และไม่ว่าจะเป็นคุณธรรมข้อใดนั้น ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความดีทั้งสิ้น ในฐานะที่ดิฉันเป็นเยาวชนคนหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต ดิฉันได้ตระหนักถึงปัญหานี้ และคิดว่าถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องร่วมมือกัน ในการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์แห่งคุณธรรม ให้งอกงามขึ้นในจิตใจของเด็ก เยาวชน และคนทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มในสถานศึกษาเพียงอย่างเดียว แต่เราจะต้องหันมาร่วมมือกัน ในการสรรสร้างคุณธรรมอันดีงามให้เกิดขึ้นในสังคม ให้จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างมั่นคงและยั่งยืน เราสามารถสร้างสังคมแห่งคุณธรรมได้ เพียงแค่ร่วมมือกันจากสิ่งเล็กๆ ได้แก่ 1. สร้างสังคมของการแบ่งปัน แบ่งปันรอยยิ้ม แบ่งปันน้ำใจ มอบความรัก มีจิตอาสา เอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 2. สั่งสมความดี แล้วเผื่อแผ่ความดีนั้นไปสู่คนรอบข้าง ทำความดีต่อกันแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะนำความชุ่มชื่นเข้าไปสู่หัวใจของผู้รับได้ และ 3. สรรสร้างความสามัคคีปรองดอง มีใจกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการพัฒนาและสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับท้องถิ่นของเรา จากรอยยิ้มที่มอบให้แก่กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มอบความรัก สานความสามัคคี มีจิตสาธารณะ นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง สั่งสมความดี เพิ่มพูนน้ำใจ แล้วเผื่อแผ่ความเมตตาไปสู่ผู้อื่น หากทุกคนยึดหลักคุณธรรมนำใจแล้ว ปัญหาสังคมก็จะหมดไป จะทำให้จังหวัดเชียงรายเป็นเมืองที่มีแต่รอยยิ้มและความสุขอย่างแท้จริง ยึดคุณธรรมเป็นหลักนำชีวิต สู่ความคิดที่ดีงามและสร้างสรรค์ หากทุกคนมอบความรักให้แก่กัน เชียงรายนั้นจะเป็นสุขอย่างยั่งยืน